ตอนนี้นะครับณหมู่บ้านกกอกครับผม เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว มีฝนตกมา อย่างหนักเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อมีฝนตกมานะครับ และ ได้มี เต็นท์หนึ่งหลังนะครับ ล้ม มี ล้มพังกระจุยกระจายอยู่ที่บริเวณเสาไฟนะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับ ฝนตกอย่างหนักเลย นี่ครับมีน้ำท่วมขัง เต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่ นะครับ ดูนะครับ บริเวณรอบๆฝนตกหนัก นะครับผม ได้แล้ว แล้วก็ดูครับผม นี่นะครับ น้ำขังเยอะแยะเลย ดูครับนี่นะครับนี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ หลังจากที่ฝนตกแล้ว นะครับผม ก็เป็น บรรยากาศที่สดชื่น อาจจะมีแดดร้อนนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ มีรถผ่านไปด้วย และสภาพเต็นท์นะครับ ก็พัง อย่างที่เห็นนะครับผม นี่ครับ ดูสภาพนะครับ หมู่บ้านกกอกหลังจากที่ ฝนตกแล้ว ดูครับผม น้ำ นี่ครับลมแรงมากดูจนทำให้เต็นท์เนี่ยครับ ครับผม พังมากแล้ว นี่นะครับ นี่ ดูครับผม นี่ครับบริเวณรอบๆหลังจากที่ฝนตกเรียบร้อยแล้วแต่อากาศก็ยังเย็นชุ่มฉ่ำ เหมือนเดิมครับผม